สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะ เราก็อยู่กับ nine gunman นะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Left four Dead สอง นะ เอาให้ไปเล่นกันให้สนุกมันกันเลยนะ รับรองว่าคลิปนี้นะ เล่นได้แน่นอนนะ อันดับแรกนะ ให้คุณเข้าไปที่เว็บนี้เลยนะฮะ utorrent นะ โหลดให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ ส่วนคนที่มีแล้วก็โอเคนะ ต่อไปก็คือเว็บนี้ผมจะไว้คลิปไว้ใต้ล่างนะ ทั้งสองอันเลยนะ อันนี้ไปมองนะ ติดเลทนะ โอเค ให้มากดดาวน์โหลดที่ขั้วแม่เหล็กนี้สำหรับที่โหลด utorrent เสร็จเรียบร้อยนะ ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว อะไรเนี่ย โหลดเสร็จแล้วก็ เออ มันก็จะมี เอ้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปเลย ไม่ต้องสนใจฮะ มันก็จะขึ้นโหลดให้นะ ก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษตรงนี้นะ แล้วก็กดที่สูงนะ และเพิ่มเรตติ้งให้มันเป็นห้าดาวนะ มันจะได้เพิ่มการดาวน์โหลดให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว สำหรับคอมใครที่ดีนะ ประมาณไม่ถึงสิบนาที ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เสร็จครับ ผมไม่ถึงยี่สิบนาทีเสร็จละ ก็จะได้แฟ้มมากดเข้าไปนะ มันก็จะมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะ ข้างบนยังไม่มีนะครับ ก็ให้แตกไฟล์เลยครับ เนี่ย กดที่แตกไฟล์เฮียนี่นะครับ เมื่อแตกเสร็จก็จะได้แฟ้มนี้มานะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ให้กดที่ ตรงนี้นะฮะ รันตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไป แล้วกด spacebar หนึ่งครั้งครับ แล้วก็รอโหลดฮะ อาจจะนานนิดนึงนะ ไม่นิดนะครับ อาจจะมากเลยทีเดียว มันก็จะทำการดาวน์โหลด เรื่อยๆนะ ดาวน์โหลดเข้าแฟ้มนี้นั่นเอง โอ้โห นานจริงๆนะครับเนี่ย เอาเป็นว่า ผมไว้แค่นี้ดีกว่า อ่า สมมติว่าโหลดตรงนี้เสร็จแล้วนะ มันจะมีตัวอักษรนะเต็มเลยนะ มันจะวิ่ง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 เต็มนะ นั้นถือว่าใช้ได้แล้วนะ คุณก็จะเห็นเขียนว่า Left four Dead สอง จุด อี เอ็กซ์ อี อย่างนี้นะครับ ก็อันนั้นแหละครับ คือตัวเกม ก็กดเล่นได้นะ หรือจะเอาลื่นมาไว้ข้างนอกก็ได้นะ เล่นได้แน่นอนครับ เพราะตอนนี้ผมต้องไปนอนนะ จะสี่ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ลงอีกนะ โอเคนะครับ